อารมณ์และความรู้สึกจะมั่นคงก็ต่อเมื่อสิ่งที่เราทำทุกวันทุกวันมั่นคงนั่นเองก็จะทำให้เรามั่นคงทั้ง
ครับ
ร่างกายจิตใจแล้วก็รายได้ด้วย
ครับ
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ อาชีพเครือข่ายคือลมหายใจคือความสำเร็จของทุกคนขอให้ท่านเดินเข้ามาครับ รับรองประสบความสำเร็จแน่นอนครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดร.สมชายหัชลีละหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับที่เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy & Coin โทร 02-975-5858
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต่อสถานีการจนมณีเสถียรนะคะพบกันในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยนะคะกับโอกาสที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบจาก Joy and Coin Corporation ค่ะแน่นอนนะคะว่าในทุกวันเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจของบริษัทของเรานะคะรวมถึงการแปลทุกรายจ่ายให้เป็นรายรับเพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อค่ะมาซื้อที่ Joy and Coin นะคะก็สามารถเกิดรายได้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะที่สำคัญนะคะสินค้าของเราเนี่ยมีครอบคลุมทุกหมวดหมู่จริงๆกว่า 10,000 รายการนะคะแล้ววันนี้ค่ะที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่ช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพมีร่างกายที่ดีขึ้นค่ะพูดถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆที่หลายคนเนี่ยเพิ่งจะหันมาใส่ใจดูแลเมื่อสายเกินไปวันนี้มีโอกาสนะคะเราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันค่ะและตอนนี้นะคะตอก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญและผู้ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วด้วยนะคะคุณวิทูลรัชตาตะนันนะคะและคุณชายเมืองนนท์ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะนะคะหลายคนเนี่ยก็เริ่มหันมาดูแลตัวเองกันโดยเฉพาะใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากมายนะคะวันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เราจะแนะนำกันก็คือ NVA และ NVAB นะคะให้คุณวิทูลเล่าให้ฟังนิดหนึ่งละกันนะคะเริ่มจาก NVA ก่อนเลยค่ะ
ครับ คำว่า NVA นะครับย่อมาจากคำว่า Natural Vitamin Amino
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ NVAB ก็ย่อมาจาก Natural Vitamin Amino แต่เพิ่มเติมคำว่า B เข้าไปก็คือ Beauty
อ๋อได้เพิ่มคือได้สวยเพิ่มถ้าเป็น NVAB
อ่า ครับผม
ค่ะอ๋อ
คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับสกัดมาจาก <coughs> พืชผักผลไม้ธัญพืชนะครับกว่า 40 ชนิด
อืม 40อย่างเลยอยู่ในนี้ค่ะ
ครับผมครับผมโดยไม่มีเคมีผสมใดๆทั้งสิ้นเป็น
เป็นธรรมชาติทั้งหมด
ธรรมชาติล้วนๆครับ
อ๋อค่ะ
พอหลังจากสกัดจาก <coughs> พืชผักผลไม้และธัญพืชแล้วเนี่ย มันก็จะได้มาเป็นกรดอะมิโน
ค่ะ
นะครับซึ่งมีอยู่ใน2ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับเป็นกรดอะมิโนกว่า16ชนิด
อืมแต่ละชนิดก็คือมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับทุกตัวสำคัญมากเลยครับ
ที่เป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการอยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้อง
อ๋อ
คือจริงๆเนี่ยนะครับอะมิโนมันก็คือโปรตีนนะครับมันมีอยู่ ในอาหารทุกอย่างที่เรารับประทานอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทั้ง16ตัวเนี่ย เราได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับว่ามีกรดอะมิโนทั้งหมดเนี่ย16ตัว
อืม
นะครับแล้วก็ได้รับการอนุมัติ จากอย.นะครับองค์การอาหารและยา
ค่ะ
เรียบร้อยถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ คือ คนเราเนี่ย <coughs> เวลาชอบทานอะไรแล้วเนี่ยมันจะชอบทานซ้ำๆซาก
คือกินเหมือนเดิมๆบางคนบอกสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวก็กินอยู่แค่นั้นน่ะ
ๆก็ทานอยู่แค่นั้นนะ
ไม่ค่อยได้บำรุงไม่ค่อยได้เสริมอย่างอื่นหรือบางทีก็ไม่รู้ว่าทานแล้วครบหรือเปล่าเขาบอก
ใช่
ห้าหมู่ห้าหมู่เราจะรู้ได้ไงว่าครบ
ใช่
นะคะ
ครับคือทานซ้ำๆซากๆคือพอทานซ้ำๆซากๆแล้วเนี่ย
อืม
<coughs> อาหารมันไม่ครบห้าหมู่
อืม
ใช่ไหมฮะพอนานๆเข้าเนี่ยร่างกายมันขาดสารอาหารบ่อยๆเข้าเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นโรคหรือไม่สบายได้
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเรารับประทานNVA หรือ NVAB เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะไปเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายแล้วก็ สารอาหารที่เราขาดเนี่ย
อืม
ทำให้กลับเข้ามา ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
<coughs> หลังจากที่เรารับประทานอะมิโนตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเข้าไปกระตุ้นต่อมใต้สมองของเรานะฮะเรียกว่ากรด
ค่ะ
ปิจูอิตาลี
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยตั้งแต่ เกิดมาจนอายุ 12 เนี่ย
อืม
ไอตัว growth hormone เนี่ยมันจะหลั่งโดยอัตโนมัติ
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่เป็นวัยเจริญพันธุ์เนี่ยจะหลั่งออกมาเยอะที่สุดช่วง 12 ถึง 25 สำหรับคุณผู้ชายนะครับ
อ๋อ ค่ะ
สำหรับคุณผู้หญิงก็จะถึงอายุ 20
อืม
หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยพอเข้าดำเนินการเข้าวัยทองแล้วเนี่ย growth hormone ตัวเนี้ยมันจะลดน้อยลงทุกๆ10 ปีเนี่ยลดลง 14%
อืมค่ะ
จะสังเกตดูหลังจาก ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเนี่ยพอเริ่มเข้าวัยทองแล้วเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
หลงหลงลืมลืม
ค่ะ
ตีนกาขึ้น
มาแล้วริ้วรอยก็มาสุขภาพร่างกายก็ไม่ดีเคยไม่เคยปวดไม่เคยเมื่อยก็เหนื่อยง่าย <laughs> เมื่อยง่าย
มาแล้ว มาแล้ว ก็เริ่มมาแล้วขึ้นบันไดเคยขึ้นชั้น 4สบายๆ
ค่ะ ค่ะ
นี่แค่ขึ้นชั้น2โอ้โหหายใจหอบแหกแหกแหก
หอบเดินไม่ไหว
ใช่เพราะอะไรเพราะ
ค่ะ
ต่อมใต้สมองเนี่ยมันไม่ค่อยทำงานแล้ว
อื ม
ตัวนี้มันจะเข้าไปกระตุ้นต่อมใต้สมอง
ค่ะ
ให้หลั่ง growth hormone ออกมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทำให้เราเยาว์วัยขึ้น
ค่ะ
10-20 ปี
อ๋อดูหนุ่มขึ้นแข็งแรงขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ
สังเกตดูตอนเด็กๆ
ค่ะ
เราวิ่งเล่นทั้งวันเลย ไป
เต็มที่เล่นกับเพื่อนเรียนหนังสืออะไรโอ้โหออกแรง
เต็มที่เลยโอ้โห อีมอนซ่อนผ้าอะไรอะไรต่อมีอะไรขี่จักรยานทั้งวัน
ค่ะ เหงื่อออกเต็มที่
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเด็กๆเล่นกันได้เต็มที่เลย
เล่นทั้งวัน
ค่ะ
ตื่นเช้ามา สดชื่นอีกแล้ว
ใช่
เดี๋ยวนี้ลองไปทำอย่างนั้นสิ
ไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs> แต่ถ้า ทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นต่อมใต้สมองเนี่ย
<laughs> อืม
ให้หลั่ง growth hormone ใหม่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับทำให้เราเป็นเยาว์วัยครั้งหนึ่งเดี๋ยวคนก็จะถามว่าเอ๊ะ
อ๋อ
growth hormone มันคืออะไร
ค่ะ
แล้วอยู่ๆมันมาจากไหน
อืม
ไอ้คำว่า growth เนี่ย แปลว่าการเจริญเติบโตฮอร์โมนก็คือฮอร์โมนแล้วก็แปลตรงตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับบางทีท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะอะไรกัน growth hormone อยู่ๆมาพูดไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ เป็นฮอร์โมนเนี่ย ทำให้เรากลับมาเป็นเยาว์วัยได้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
คือ <coughs> เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมา ตั้งแต่ปี 1974 นะครับมันจะมี นักวิทยาศาสตร์จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ของอเมริกาเนี่ย เขาวิเคราะห์อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนให้แล้วให้ทราบแล้วว่า คนเราเวลาเข้าวัยทองอายุ 60 เนี่ย
ค่ะ
ต่อมใต้สมองมันไม่หลั่งแล้ว growth hormone
อืม
แต่คนอเมริกันเขาก็บอกว่าอุ้ย อยู่ๆคุณจะยอมแก่แล้วแก่เลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
เรามานั่งคิดดิระดมสมอง
ทำยังไงดีไม่อยากจะเป็นแบบหลงหลงลืมลืมแก่แล้วแก่เลยค่ะ
ใช่บางที สมรรถภาพทางเพศอย่างเงี้ย
ค่ะ
นกเขาไม่ขันละ
อืม
ไม่ได้ ถ้า60แล้วเราก็จะหาวิธียังไงให้กลับมาเยาว์วัยเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ลองมานั่งลองคิดมานั่งวิเคราะห์ระดมสมอง เฮ้ยเราไปสกัด <coughs> ไอเนี่ย ต่อมใต้สมองจากเด็กทารกมานะแล้วก็ฉีดเข้าไปในคนที่อายุ70เนี่ย
ลองแบบนั้นเลย
ที่ growth hormone ไม่ไหลแล้วเนี่ยไม่หลั่งแล้วเนี่ยฉีดเข้าไป
ค่ะ
มันก็ work ระดับหนึ่งนะ
อืม
แต่ทีนี้วัตถุดิบมันไม่พอ
ค่ะ
ต่อมใต้สมองของเด็กทารกที่ตายแล้ววันจะมีกี่คน
อืม
มันไม่พอไง
อืม
ก็เลยลองมาคิดใหม่เฮ้ย เอางี้ดีกว่า ไปสกัดจากต่อมใต้สมองของหมู
อืม
มาฉีดเข้าไปในคน
ค่ะ
เพราะว่าคนก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนหมู
อืม
มันได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่ work ไง
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมา เหตุการณ์มันล่วงเลยไปจนปี 1991 ก็มี ศาสตราจารย์คนหนึ่งชื่อดร.แดเนียล ลัตแมนเนี่ย
อืม
คิดวิธีก็คือใช้ กรดอะมิโนเนี่ยที่สกัดจากอาหารนี่แหละ ทานเข้าไปครั้งละน้อยๆแต่ต่อเนื่องถึง6เดือน
อืม
คือทานต่อเนื่องไปเลยเรื่อยๆ 6เดือน
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะมัน work ฮะ
ใช้ได้
ใช้ได้ฮะ
อืม
ไอ้คนที่อายุ70ที่ไอ้ต่อมใต้สมองมันไม่หลั่งแล้วเนี่ยมันทำงานได้
อืม
ใช้ได้
ค่ะ
พอหลังจากนั้นมาก็โอ้โห ใครๆก็เป็นที่รู้จักเลยว่าโอ้โห growth hormone เนี่ย
เป็นเรื่องที่ดีเป็นแบบว่าที่นิยมแล้วก็เป็นที่ยอมรับในต่างประเทศจนเข้ามาถึงในเมืองไทยด้วย
สุดยอด ดีมาก ใช่ ใช่โดยไม่ต้องไปสกัดจากต่อมใต้สมองของเด็กทารกอีกแล้ว
นะคะ ใช้จากพืชพันธุ์ผักธรรมชาตินี่แหละ
ก็คือ นี่แหละ
ใช้ได้เหมือนกัน
แล้วก็มีได้เรื่อยๆวัตถุดิบมีเรื่อย
ค่ะอย่าง NVA เนี่ยแน่นอนแล้วในเรื่องของสุขภาพต่างๆที่สกัดออกมาแต่ NVAB นี่คือได้
ๆครับผม
beauty ได้สวยงามด้วยยังไงบ้าง
คือ ตัว A นี่ก็ สำหรับ สุขภาพทั่วๆไป
ค่ะ
นะครับแต่ตัว B เนี่ยมันจะไปเน้น คือจะทำให้เราเนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอก
อืม
ผิวพรรณจะเปล่งปลั่ง
ได้ผิวพรรณด้วยริ้วรอยหายไปลดลง
หายไป ลดฝ้าลดกระ
อื มค่ะ
ครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันสำหรับใช้ทาภายนอกก็ได้ด้วยนะครับ
นอกจากทานเหรอคะ
นอกจากทานแล้วเนี่ยก็ใช้ทาภายนอกได้ด้วย
อ๋อ ค่ะ
ก็คือ ผสมโลชั่นนะครับ
อืม
ลงไปประมาณ3หยด
อืม
นะครับเราเทโลชั่นไว้ในมือก่อนแล้วก็ หยดลงไป3หยด
อืม
นะครับแล้วก็ทาที่ใบหน้า ก่อนนอน
ใช้ได้ทั้งภายในภายนอกเลยคือทานก็ได้หรือว่าใช้แต่ภายนอกก็ได้ด้วย
ได้เลยครับ ทาก็ได้ ได้ครับ
ค่ะซึ่งปกติแล้วส่วนใหญ่ก็คือคนก็จะนำไปทานกันเนี่ยแหละนะคะแล้วก็ได้สุขภาพด้วย
ครับ ได้ด้วย
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อายุเท่าไหร่หรือวัยไหนถึงสามารถที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดนี้ได้คะ
จริงๆเนี่ย สำหรับเด็กเนี่ยก็ยังไม่แนะนำให้ทานแต่สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า20แล้วมีปัญหาทางด้านสุขภาพสังเกตดูนะครับตอนนี้ที่ภาคเหนือ
อืม ค่ะ
ที่เขาเผาอะไรควันอะไรกันมาเยอะแยะ
อ๋อสูดดมควันอะไรกันเข้าไป
โอ้โห มลภาวะไงแล้วแพ้อากาศ
ค่ะ อืม
บางโรงพยาบาลนี่หมอบอกมาวันนึงเนี่ยเป็นพันพันคน
อืม
โอ้โหไม่รู้จะรักษากันยังไงไหวเนี่ยเพราะว่า อากาศมันเป็นพิษไง
ค่ะ
ถ้าทานตัวนี้เข้าไปนี่ช่วยได้ฮะ
อืม
ไม่ว่าอากาศภายนอกจะเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ
คือมันจะเสริมสร้างให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิต้านทาน
อืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเรามันร้อน
อืม
นะครับอากาศภายนอกนี่เชื้อโรคมันปรับตัวได้เร็วมาก
ค่ะ
ไหนจะไข้หวัดนก นะครับไหนจะอะไรต่อมีอะไรมาใหม่ๆมา
โรคต่างๆมลภาวะต่างๆ
ครับ
นะคะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเวลาที่จะดูแลตัวเองหรือใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีเนี่ยเราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งกว่าคนอื่น
ใช่ ถูกต้องเพราะเดี๋ยวนี้เรา มามัวแต่รักษาปลายเหตุนี่ไม่ได้แล้ว เราต้องป้องกันตัวเราเองไว้ก่อนนะครับก็คือต้องรักษาดูแลตัวเราเองให้แข็งแรงนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้เป็นโรค
ค่ะ
นะครับ
ก็ต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆได้ไม่ต้องรอให้เกิดโรคนะคะงั้นถามอีกนิดนึงคุณวิทูลค่ะในเรื่องของการรับประทานหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเป็นขวดแบบนี้มีทั้งแบบขวดไซส์เล็กอย่างนี้นะคะแล้วขวดไซส์ใหญ่ที่เป็นฉีดๆทานยังไงคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้
ใช่ ถูกต้อง ครับ ครับ สำหรับไซส์ใหญ่นี่นะครับ
ค่ะ
ตัว A เนี่ยก็คือรับประทานก่อนนอน
ค่ะ
นะครับ
วิธีการ
วิธีการรับประทานก็คือง่ายๆเลยก็คือหลังจากเราแปรงฟันจะนอนแล้วเนี่ยก็คือพ่นใต้ลิ้น3ครั้ง
อ๋ เป็นเหมือนสเปรย์ฉีดพ่นไปใต้ลิ้นคือทานจะซึมเข้าไปเลย
ถูกต้อง ก็คือตัวนี้ผลิตจากระบบนาโนคือมันจะเล็กมาก
เล็กมากค่ะ
ครับ คือพ่นเข้าไปใต้ลิ้นเนี่ยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย
ค่ะ
มันจะซึมเข้าไปในเส้นเลือดแล้วก็ทำงานทันทีเลยภายใน5นาที
โอ้สะดวกมาก
ครับคือพออมพ่นใต้ลิ้นปุ๊บอมไว้20วินาทีแล้วก็ดื่มน้ำตามครึ่งแก้ว
ค่ะ อืม
เหตุผลที่ให้ดื่มครึ่งแก้วเพราะว่าเวลาเราหลับไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สำหรับท่าน ผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาว่าโอ้โหนอนไม่หลับเลย
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรพออายุเริ่มมากแล้วบางที
ค่ะหลับยาก
ตาค้างทั้งคืนเลยนะก็นอนไม่หลับสักที
ค่ะ อืม
ทานตัวนี้จะเห็นผลคืนแรกเลยจะหลับลึก
อืม ค่ะ
หลับสบายตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยร่างกายจะสดชื่นแจ่มใส
ค่ะ
เหตุผลที่ให้ทานครึ่งแก้วก็คือหลับยาวไปเลยไม่ต้องตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ
ค่ะ อืมค่ะและ NVAB เหมือนกันไหมคะ
นะครับหลังจากนั้น ตัวนี้เท่าที่เรียนให้ทราบไปแล้วตัว B ก็คือ beauty
ค่ะ
ก็คือตื่นเช้าขึ้นมายังไม่ต้องแปรงฟันนะครับ
ค่ะ
ก็พ่นใต้ลิ้นเหมือนกันเลย
อ๋อตอนเช้าตื่นมาปุ๊บก่อนเลยอันดับแรก
ตอนเช้า พ่นเลย อมไว้20วิแล้วก็ดื่มน้ำตามแล้วก
ดื่มน้ำตามเหมือนกัน
วกให้หมดแล้วก็ดื่มทาน
ค่ะ ทานได้เลย
เข้าไปเลยครับผม
ค่ะแบบนี้เป็นประจำได้เลยทุกวัน
ส่วน ทุกวันเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยทำจาก อาหารธรรมชาติ
ค่ะ
100% ไม่มีเคมีผสมใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ ค่ะเพราะฉะนั้นต่อเนื่องได้เลยตลอดทุกวันเพื่อสุขภาพของคุณนะคะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณชายเมืองนนท์เองก็เป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยน